เอาค่อยๆคุดค่อยๆคุดโอ้ตบจริงตรงนี้
สวัสดีค่ะ พบกับทุ่งแสงตะวัน วันนี้มาพร้อมข้าวของหลายอย่างมากเลยนะคะ อันนี้เรียกว่า แป้งตอหยอยของหายาก หลายๆคนบอกตอหยอยคืออะไร ตอหยอยก็คือแป้งเท้ายายม่อมค่ะ พอพูดแบบนี้ค่อยคุ้นๆ โดยเฉพาะคนทำขนมใช่ไหมคะ แล้วแป้งตอหยอยทำมาจากอะไร นี่ค่ะทำมาจากหัวตอหยอย หรือว่าหัวเท้ายายม่อมนั่นเอง มันจะกลายเป็นแป้งได้ยังไงเด็กๆที่เกาะลิบง จังหวัดตรังจะเล่าให้ฟังค่ะ วันหยุดชวนกันออกจากบ้าน เด็กๆบอกว่าจะมาขุดสมบัติค่ะ
ไปกุดว่าต่อยาย
ที่ไหน
ไปริมทะเล
เล่นี่ที่เขาเรียกอะไรนี่
สองหัวคน
สองหัวคนเนาะ
มัน เข้าทางนี้
ตรงไหน
ทางนี้
ตรงไหน
นั่น
ในเกาะลิบงมีทรัพย์ในดินในป่าในน้ำ โดยเฉพาะบริเวณป่าริมชายหาดนี้ มีสมบัติอยู่ใต้ดินด้วยค่ะ
ไปไปขุดหัวต่อย่อย เอาห้าต้นที่มันตายตาย นี่นี่นี่
ต้องขุดข้างๆมันก่อนใช่ไหมใช่ไหมได้ป่ะ
มัน
ขุดขุดลงไปตรงกลางเลยได้ไหม
ไม่ได้
ใส่เตะก็ขุดไม่ได้อะ
เดี๋ยวมันจะไปแทงติดหัวมัน
อืมพบรากแล้วน่าได้กี่วัวนี่วัวเติบแมนเลย อันฉันว่ามันยังวัวกี่วัวตรงนี้
ชิบรู้อ่ะได้
ทุกแล้วไหม
ทุกแล้ว พบแล้ว
อ๋อเก่งจังเลย มา สุดยอดเลยวัวนี่ เด็กๆต้อง
เด็กๆมั่นใจว่ากอนี้ยังมีหัวอยู่ใต้ดินอีกค่ะ
นี่ไงนี่เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่ อันนี้คือราก
บางวัวคุดยาก
อย่างเช่นว่านี้
วัวนี้ <laughs> มันลึกนะ แต่ว่ามันเป็นดินทรายเอาช่วยกันคุดอ่าเด็กๆพบวัวแล้วเด็กๆ
นั่นไง
อ๋อ
อุ้ยน่า
โอ้โหตูบนัด เอาค่อยๆคุดค่อยๆคุด
ตุ้งจิบโลได้มั้ง
โอ้ตูบจริงตรงนี้
บอกแล้ว ได้แล้วได้วัวแล้ว
โอ้ ตูบนัดนู่นนะในในในซอกวัวแต่น้องได้เหล็กเดียวเอาเอาเอามาเลยที่ตา เด็กๆสังเกตนะเพราะว่าที่ว่าแกจัดมันจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหม อันนี้เอาได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะอะไรอ่ะอันฉัน
เพราะมันยังไม่มีแป้ง
ไม่มีแป้งซึ่งถ้าไม่มีแป้งเราเราทำปือ
ทมใหม่ให้มันเจริญ
เดี๋ยวให้เพื่อนคุดได้เซ็ตซึ่งเราก่อยทมไป ซึ่งถ้าเราเราเราไปลอยน้ำเด็กๆคิดว่าวัวไหนมันจะจมวัวไหนมันจะลอย
อันนี้
อัน
จะจมวันนี้จะลอย
เพราะอันนี้มันเบาแล้วก็อันนี้มัน
อันนี้ลอย
มันต้องจม
อันนี้จมแสดงว่ามันยังอะไรมา
มันยังน้
เราไปทำแป้งตัวย้อยได้
ที่เราพูดเก่งเพราะเรามีประสบการณ์
พูดมาลายวันเลยใช่ไหม
ตอหยอยเป็นสมบัติที่ซ่อนอยู่ใต้ดินรอเด็กๆมาสำรวจและขุดไปกินไปใช้ ต้นตอหยอยคือต้นเท้าใยม่อมเติบโตใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ชอบดินทรายค่ะ
นี่ตอนนั้นเลยตรงนี้เลยแต่เราก็มาคุดนั่นไงดู
ตอหยอยมีหัวอยู่ใต้ดินพอถึงฤดูแล้งประมาณเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ ใบตอหยอยเขาจะค่อยๆเหี่ยวแห้งแล้วก็ยุบตัวไป เป็นสัญญาณบอกว่าฤดูการเก็บเกี่ยวได้มาถึงแล้ว เจอแบบนี้แล้วก็ขุดได้เลยค่ะหัวตอหยอยสะสมแป้งไว้เต็มที่แล้ว
ได้เร็ว
ใส่ฝ้าเหลือกตอนมันปือ
เหลือกตอนเหี่ยวเหี่ยวแห้ง
ๆ ขุดไปลึกไหมถาวัวย้อยมันนี่
มันปานกลางปานกลาง
กลางปานกลางแสดงว่าเก่งเด็กๆกันดูเร็วอ่ะ จะห้าวัว
นี่
ย้อยสังเกตได้จากตอนที่เป็นตี้ที่น้ำตาลใช่ไหม อืมสุดยอดเลยอันนี้เอาไปทำอะไรได้
เอาไปทำแป้ง
นักไหมนักไหม
นักมากมาก
ถึงโลไหมนี่น้องอ่ะ
ถึง
ถึงจริงฉันว่าไม่ถึงนะ เดี๋ยวมา มาโชว์พี่เคเลย
แต่แซ่บด้วยแซ่บมั่วเลย นี่นี่นี่ เอาโกนเลย
อันนี้ก็จะเป็นต้นที่มันไม่มีน้ำหนักอันนี้มันจะมีน้ำหนักอยู่
อันนี้มันจะมีแป้ง
อืม ส่วนอันนี้มันจะไม่แบ่ง
เราจะต้องฟังครับ
อันนี้มันกำลังจะจะออกหัวมาแล้วไปต้นอื่นต่อเท่นี้ไปกัน
หัวตอหยอยที่ยังเล็กๆแสดงว่ายังไม่ได้สะสมแป้งมากพอเด็กๆจะฝังคืนไว้ในทรายรอให้โตต่อไปค่ะ
เก่งจังอยู่ในรากาได้
เรากุดเองเรากุดเอง
มันมันมัน
ไม่แย่ได้แล้ว เล็กแล้วหัวย้อยเลย
โยงไหนตรงนี้ใช่ไหม นี่ไง เอาลูกเอา
แต่มันเอาได้ไหมอ่ะ
เอาได้ ต่อหน่อยคนมันจะหน่อย
เจอไหม
ต่อยอยคือตอนเท้ายายหม่อม เอามาทำเป็นเป็นแป้ง แล้วก็เราสามารถไปทำอาหาร แล้วก็ขนมได้ ทีนี้มันยังมีมันสมบูรณ์อยู่ ที่ท้องหัวคนก็คือเทนีแล้วก็แหลมโตชัยแล้วก็แหลมปัญญัง มันจะมีอยู่แค่บางทีแต่ว่ามันมีมาก
บางที่ก็หัวใหญ่ บางที่ก็หัวเล็ก ทำไมมันไม่เหมือนกันล่ะคะ
เพราะว่าบางทีมันมันไม่สมบูรณ์ มันไม่เหมือนเทที่มีต้นไม้มากๆถ้าที่มันมีต้นไม้ที่นู่มากๆมันก็จะมีตอนตอย้อย น่าจะเป็นฤดูออกแรงๆมันจะเป็นหน้าฝนบางทีก็มี มันมีหลายฤดู
ไอ้นี่จับอาซิก
ไม่ใช่
อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่จับไอ้ไม้ มีน้ำหนัก พบเลยเห็นไหม
มันเติบโตได้ธรรมชาติ พอมันเติบโตแล้วมันก็จะมีแป้งให้เรากินไปทำอาหารได้ แต่ถ้าหัวที่มันเป็นเหี่ยวๆแล้วเราก็ขุดมา เราก็ไม่สามารถเอาได้ เพราะตอนนั้นยังไม่สมบูรณ์ยังไม่ขยายพันธุ์อุ้ย
พบแล้วพบแล้ว
อืมอันเล็ก
อันเล็ก
น่าเศร้าปบอันเต่านี่
วัวนี้เราเอาไหมลูก
ไม่เอา
ไม่เอาเพราะว่าอะไร
มันไม่ยังไม่มีแป้งแล้วก็มันยังไม่ เพราะว่ามันยังไม่เติบโต
ใช่ มันก็ยังเหมือนเด็กๆ มันยังไม่เติบโตได้เต็มที่ อันนี้ไข่เล็กๆใช่ไหมอืมเอาฟังไปเลยน้องฟังไปเลยว่าปีหน้าเราได้มาขุดไหม
มันเป็นต้นสีเขียวมันมันจะไม่มีแป้ง แต่ถ้าเป็นต้นเหี่ยวๆแบบนั้น ก็คือมันสามารถเอาได้
ตอหยอยหรือเท้ายายม่อม ขยายพันธุ์ได้ทั้งเมล็ดแล้วก็หัว ต้นที่โตเต็มที่พอออกดอกกลีบดอกแห้งไป มีเมล็ดเล็กๆอยู่ที่กลีบดอกค่ะ เมื่อร่วงหล่นลงก็จะเติบโตงอกงาม ส่วนใต้ดิน หัวเล็กๆย่อยๆ จะงอกออกจากหัวใหญ่ และเติบโตต่อไปค่ะ
ซึ่งอาจารย์สงสัยไหมว่าใส่เขาเรียกตอนต่อย้อยกันเหรอ
สงสัย
สงสัยเหรอใส่เด็กเขาเรียกตอนต่อย้อยทีนี้ที่จริงมันก็ยังไล่ชื่อแตกต่างกันไปนะ แต่ว่าทีนี้มันตอนมันสมบูรณ์นึกว่าใส่เด็กเขาเรียกตอนต่อย้อย คนแต่แรกเข้าไปห้าตอนต่อย้อยถึงเขาสังเกตว่า ตอนเด็กมันยังหัวแต่มันยังแปลงที่สมบูรณ์นั้นเขาเลือกตอนเด็กมันมันปืนนี่
ตอนที่น้ำตาเดียวๆยังไง
เออถ้าว่าบ้านเราก็เรียกว่ามันมันเป็นปืนนะ มัน
ชี้น้
ย่อยย้อยไหม
มันย่อย
เอออะไรในหัวมันย้อยลงมานี่
มัน
ใบมันย้อยใช่ไหม
มันย่อย
ก็เป็นตีมาก็เชื่อว่าตอน
ต่อย่อย
ตอนตอนไหนนะ
ต่อย่อย
ตอนตอย้อย ตอนมันแบบปื้อ
ตอนมันสีน้ำตาเดียว
เออมันมันย้อยตอมันย้อยตึงก็เล่แต่ตอตอมันตายแสดงว่าตอมันย้อยแล้วเรามาลองมาคุดเล่ดินะติดเนาะไอ้ยะไอ้ยะ
นี่นับเลย
อ๋อ
ว้า
โอ้ สุดยอดเลยอ้วนนี่
เอ้ยอ่ะ
ซึ่งเด็กๆคิดว่าพ่อเดี๋ยวไหมเนี่ยตอนนี้พ่อทำแปลงเดี๋ยวเราจะทำนมกันหรือไม่
พ่อ
พ่อเลยนะเพราะว่าเราอย่างที่บ้านเราก็ยังบางส่วนใช่ไหม ได้กี่ว่าวันนี้ ได้ป้าพูดได้หมาก็เบื่อนู่นนะเก่งจัง
ไล่
ตอหยอยหรือเท้ายายม่อมเป็นสมบัติใต้ดินซ่อนอยู่อย่างที่เราได้เห็นไปแล้วหากรู้จักใช้และดูแลรักษาก็จะมีสมบัติอยู่คู่เกาะของเราไปอย่างยั่งยืน ก่อนกลับน้าสาวชวนมาทดสอบหัวตอหยอยก่อนค่ะ
เราพิสูจน์ได้กันชั่งน้ำหนักมือกันแล้วทีนี้เราล่องเอาไปลอยน้ำทะเล
ได้
ได้ไหม
ได้
เด็กๆคิดว่าวันไหนจะนัก
หัวนี้
วันไหนจมวันไหนลอย
หัวนี้ไอ้ได้หัวนี้จมหัวนี้ลอย
ถ้าวันไหนจมก็เอาได้วันไหนลอยก็ไม่ต้องเอา
ไปไปลอยกันเลย
จึงจมไหม
จม
เอาทุกคนแล้ววันนี้นะ
ลอย
โอ้ สุดยอดเลยแสดงว่าเด็กๆ
เราจะไม่ได้เห็นต้นตอหยอยไปอีกนานเลยจนกว่าจะถึงฤดูฝนเมื่อฝนแรกมาถึงต้นตอหยอยก็จะผลิใบเขียวชอุ่มแทรกจากพื้นดินขึ้นมาอีกครั้งค่ะ
เราก็ต้องถู ให้มันละ
หัวตอหยอยเก็บได้ปีละครั้งเดียว ตอหยอยที่มีอายุสองปีขึ้นไปนำมาแปรรูปเป็นแป้งตอหยอยได้ดีค่ะ แป้งตอหยอยทำอาหารและทำขนมได้หลายชนิด มาเรียนรู้การทำแป้งเท้ายายม่อมหรือแป้งตอหยอยค่ะ
อ่าเห็นไหมติดใส่ๆนี่คือยังเป็นเปลือก เด็กๆสามารถเอาเอาตาออกให้เรียบร้อยได้ลึกลึกได้ประมาณนี้เลย นะคะ เพราะว่าเห็นเป็นเนื้อแป้งไหมสังเกตเห็นไหม อันนี้แป้งอันนี้เปลือก เห็นไหมพี่ไม้เห็นไหม
ช่วยกันขูดค่ะยังมองไม่ออกเลยนะจะเป็นแป้งได้ยังไง ส่งต่อแผนกคั้นน้ำแป้งตอนนี้เนื้อแป้งละเอียดละเอียดละลายอยู่ในน้ำค่ะ
ปั่นซ้ำน้ำ
ปั้น ปั้นตันปั้นปั้นปั้นหนัง
เออเนี่ยเอาไปทำปืน
ปั่นเสร็จก็โรยแป้งมันตกตะกอน พอแป้งตกตะกอนก็รอสักคืนหนึ่ง พอตอนเช้าก็มาเปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนไปเรื่อยๆจนว่ายางมันจะหมด
รอแป้งตกตะกอนนอนก้น เทน้ำออกค่ะ ตักแป้งที่นอนก้นมาแผ่ไว้ ตอนนี้ค่อยรู้สึกเป็นแป้งขึ้นมาบ้างแล้ว ขึ้นชื่อว่าแป้งก็ต้องละเอียดสุดๆเลย ผึ่งแดดให้แห้งสนิทค่ะ หัวตอหยอย ห้า กิโลกรัม แปรรูปเป็นแป้งผงได้เพียง หนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้น แป้งเท้ายายม่อม คนเกาะลิบงเรียกแป้งตอหยอย เนื้อละเอียดใสแวววาวเมื่อถูกความร้อน หนืดและเหนียวกำลังดีค่ะ
คุณสมบัติเหนียวนุ่มไส้ไม่ขึ้นรูปแล้วก็กินง่าย แต่นั่นปูนอะไรไม่รู้
แกงจังแสดงว่าแป้งตอย้อยนี่ทำนมได้หลายอย่างเด็กๆเคยกินนมอะไรแล้วมั้ง
นุ่มกวนนุ่มบาบินนุ่มป้ามีนุ่มตายาบ
นมกวน ตรงนี้นมไหมเรา
นุ่มตาชอง
หลอดชองอะไรหลอดชอง
ตาชอง
ใบเตย
ชมใบเตยร้อยไหม
ตาชอง
นั่นแหละ
ร้อย
จะย้อยทำกินนานหรือไม่
ทำกินนานเลยค่ะทำมานานเลยทำมาได้เก้านูแล้ว
จ้า เด็กเด็กทำไม
ถึงแบบไม่ เส
เท่าๆเด็กๆได้ไหม
จ่ายเจ๊ที่เปียที่ปีเลยแล้วนี่ก็มัน
โอ้ เด็กเราไม่รุนเมแล้วนะเออมัน
รุ่น รุ่นแม่แล้ว
การทำขนมใช้แป้งตอหยอยอย่างเดียว หรืออาจจะผสมกับแป้งอื่นๆก็ได้
มันจะเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนสีแล้วยัง
มัน ไม่เงิน
ลอดช่องจ๊ะหยอยเกาะลิบง ทำจากแป้งตอหยอย ใสสวยและหนึบ อร่อยมากค่ะ
ยวับวับ
วัดวัดวัดลูกจอง
ลาบูตองลาบูตอง
วันเยี่ยมมาก
แป้งเท้ายายม่อมจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำขนมไทยและอาหารได้หลากหลายชนิด เมื่อก่อน โต๊ะ หรือคุณย่าคุณยายทำขนมให้เด็กๆกิน แต่วันนี้เด็กๆจะทำขนมให้โต๊ะกินค่ะ
ยังยังไม่เนี้ยต่อเลยที่
เย็นก่อนนะ
มารับบัน
กินเลยเต้น้ำตาลในตู้
ทีหลังโจร
ลูกเจ้าเราจำนี่กินร้อยปีแล้ว
ว้ามันมันมัน
กินร้อย ไม่ร้อยเปลี่ย
ถ้าเราอยากอยากมันเราไม่ต้องทำเองเนี่ยมันก็ทำให้ อร่อย
นี่
หัวแม่มือ
เมื่อตอหยอยกลับมาความสุขก็กลับมาสู่บ้านอีกครั้งเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ
เกิดมาหลายคนเพิ่งเคยเห็นหัวตอหยอยหรือเท้ายายม่อม แล้วก็ได้เห็นวิธีการทำเป็นขนมด้วยนะคะวันนี้เด็กๆที่เกาะลิบงฝากมาสิบถุงด้วยกันชวนเล่นกิจกรรมค่ะ แต่ละคนชอบขนมพื้นบ้านอะไรบ้างเขียนเล่ามาใน inbox เฟซบุ๊กทุ่งแสงตะวันนะคะ จะคัดสรรสิบเรื่องแล้วก็ส่งแป้งเท้ายายม่อมหรือแป้งตอหยอยไปให้เราอยากสนับสนุนการอนุรักษ์รู้คุณค่าของพืชพันธุ์พื้นบ้านในขณะเดียวกันอนุรักษ์เรื่องขนมพื้นบ้านด้วยค่ะ พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ